สวัสดีครับ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ พบกับครูเก่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะครับ มาดูกันนะครับ การบวกจำนวนคละนะครับ เรามาทบทวนก่อนนะครับ เขาบอกว่าการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะครับ ยังจำกันได้ไหมครับ มาดูตัวอย่างแรกนะครับ ครูเก่งให้มา2เศษ5ส่วน7นะครับเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินได้อย่างไรครับ ก่อนอื่นก็เขียนโจทย์มาก่อนนะครับ แล้วก็เท่ากับนะครับ ให้เรานำตัวส่วนนะครับ ไปคูณจำนวนนับครับตัวด้านหน้านะครับ แล้วก็ไปบวกกับตัวเศษด้านบนนะครับ โดยที่ตัวส่วน นะครับ คือเลข7นะครับยังคงเหมือนเดิมนะครับ เท่ากับนะครับ เอา7ไปคูณกับ2ได้14ครับ แล้วไปบวกกับ5นะครับ ก็จะได้ เศษ19ส่วน7ครับ พอจะเข้าใจไหมครับกับตัวอย่างแรกครับ งั้นเรามาดูตัวอย่างที่2อีกสักข้อนะครับครูเก่งให้มา1เศษ9ส่วน12นะครับ ข้อนี้ก็ทำง่ายๆครับ ให้เรานำตัวส่วนนะครับก็คือเลข12นะครับ ไปคูณกับเลข1ก่อนนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปบวกกับเลข9ตัวเศษด้านบนนะครับ โดยที่ตัวส่วนยังคงเหมือนเดิมนะครับ คือเลข12 ก็จะมีค่าเท่ากับ12คูณ1ได้12แล้วไปบวกกับ9กลายเป็นเศษ21ส่วน12นั่นเองครับ พอจะเข้าใจไหมครับกับตัวอย่างที่2นะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูการบวกจำนวนคละนะครับ เขาบอกว่านะครับเรานะครับสามารถทำได้2วิธีดังนี้นะครับ วิธีแรกครับ ก็คือให้เราทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนครับ วิธี2นะครับเขาบอกว่าให้เราแยกจำนวนนับกับเศษส่วนออกจากกันครับ มาดูวิธีแรกกันก่อนนะครับ วิธีแรกก็คือทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะครับทำได้อย่างไรนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่1ก่อนนะครับ โจทย์ให้มาว่า3เศษ1ส่วน2บวกเศษ22ส่วน5นะครับ ข้างหน้านี้เป็นจำนวนคละนะครับ ด้านหลังนี้เป็นเศษเกินนะครับ ตัวบนมากกว่าตัวล่างนะครับ พูดง่ายๆนะครับ เรามาเขียนวิธีทำก่อนครับ ก่อนอื่นแล้วก็เอาโจทย์ลงมาเขียนก่อนครับ เท่ากับ นะครับ ให้เราเปลี่ยนจำนวนคละตัวนี้นะครับ3เศษ1ส่วน2ครับ ให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนนะครับจำได้ไหมครับ ก่อนหน้านี้เราคิดไปแล้วนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ ก็จะได้ว่า เศษ7ส่วน2นะครับ แล้วก็บวกนะครับ บวกกับเศษ22ส่วน5ตัวหลังก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เราสังเกตดูว่าตัวส่วนยังไม่เท่ากันใช่ไหมครับ เราก็ ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ ตัวส่วนด้านหน้าเป็นเลข2ด้านหลังเป็นเลข5นะครับข้อนี้ตัวส่วนเราไปคิดแล้วก็จะได้เท่ากับ10นะครับหมายความว่าข้อนี้เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ10มาดูตัวด้านหน้าครับนะครับเท่ากับ เศษ7ส่วน2 2คูณอะไรได้10ครับ แปลว่า2ตรงนี้ต้องคูณ5ทั้งเศษและส่วนนะครับเวลาทำนะครับให้เราใส่วงเล็บก่อนนะครับทำตัวไหนใส่วงเล็บตัวนั้นนะครับ วงเล็บเปิดนะครับเศษ7ส่วน2คูณ5ทั้งเศษและส่วนนะครับแล้วก็วงเล็บปิดนะครับ บวกกับนะครับทำตัวหลังนะครับตัวส่วนเลข5เราต้องการทำให้เท่ากับ10ใช่ไหมครับแปลว่าตรงนี้ให้ใส่วงเล็บเปิดก่อนนะครับ เศษ22ส่วน5นะครับให้ไปคูณกับ2ทั้งเศษและส่วนนะครับแล้วก็วงเล็บปิด เท่ากับครับ มาดูตัวด้านหน้าครับ ยังจำกันได้ไหมครับในเรื่องของการบวกเศษส่วนนะครับสังเกตดูว่าด้านหน้านี้ครับ จะเป็นเรื่องของเศษส่วนแล้วใช่ไหมครับเราเคยเรียนกันมาแล้วนะครับ ก็ให้นำ7คูณกับ5นะครับได้ตัวด้านบนส่วนตัวด้านล่างครับให้นำ2คูณกับ5ก็จะได้ว่าเศษ35ส่วน10นะครับบวกนะครับให้เราดึงลงมาเลยนะครับตัวด้านหลัง22คูณกับ2นะครับส่วนตัวด้านล่าง5คูณกับ2ก็จะได้ว่าเศษ44ส่วน10นะครับสังเกตดูว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ ให้เรานำตัวเศษมาบวกกันได้เลยครับโดยที่ตัวส่วนยังคงเขียนเหมือนเดิมครับเพียงตัวเดียวตรงนี้ก็จะได้ว่านะครับเท่ากับ35บวกกับ44ก็จะได้เศษ79ส่วน10ครับ ตัวตรงนี้นะครับจะเป็นอยู่ในรูปของเศษเกินนะครับเราต้องทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับเวลาตอบนะครับ จะเท่ากับนะครับ7เศษ9ส่วน10นะครับ ยังจำได้ไหมครับทำเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับโดยวิธีการตั้งหารนะครับ อ่านเหมือนงองูนะครับในคลิปที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบนะครับ7เศษ9ส่วน10นะครับพอจะเข้าใจไหมครับกับตัวอย่างแรกครับ เรามาดูตัวอย่างที่2ต่อนะครับ ตัวอย่างที่2ด้านหน้าก็เป็นจำนวนคละด้านหลังก็เป็นจำนวนคละนะครับวิธีนี้นะครับให้เราทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ ก็เขียนวิธีทำก่อนเลยนะครับก่อนแรกนะครับ แล้วก็เอาโจทย์ลงมาเขียนก่อนนะครับ เท่ากับนะครับ4เศษ3ส่วน8นะครับถ้าตรงนี้นะครับเป็นจำนวนคละให้เขียนในรูปเศษเกินนะครับก็เอา8ไปคูณกับ4นะครับได้32แล้วไปบวกกับ3เป็น35แต่ตัวส่วนเหมือนเดิมครับก็จะได้ว่าเศษ35ส่วน8เห็นไหมครับเครื่องหมายบวกนะครับ ตัวด้านหลังครับ2เศษ4ส่วน5เป็นจำนวนคละทำให้เป็นเศษเกินครับเอาตัวด้านล่างครับไปคูณตัวด้านหน้าครับก็คือ5คูณกับ2ได้10นะครับแล้วไปบวกตัวบนครับบวกกับ4กลายเป็นเศษ14ส่วน5ครับ นักเรียนสังเกตดูตัวส่วนครับไม่เท่ากันครับ ไม่สามารถบวกกันได้ครับเรานะครับต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับคราวนี้ตัวส่วนเลข8กับเลข5ครับยังจำกันได้ไหมครับทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ ข้อนี้ตัวส่วนเราต้องทำให้เท่ากับ40ครับ ดังนั้นนะครับมาดูต่อครับเท่ากับ เราต้องทำตัวเศษ35ส่วน8นะครับให้ดูเลข8นะครับ8คูณอะไรได้40นะครับแปลว่าตรงนี้8ต้องคูณกับ5นะครับแต่เวลาทำนะครับให้เราใส่วงเล็บก่อนเสมอครับวงเล็บเปิด เศษ35ส่วน8คูณ5ทั้งเศษและส่วนแล้วก็วงเล็บปิดครับ เครื่องหมายบวกดึงลงมาเลยครับ ไปดูตัวด้านหลังครับเศษ14ส่วน5ครับตัวส่วนคือเลข5 5คูณอะไรได้40นะครับ ก่อนอื่นครับให้ใส่วงเล็บก่อนครับ เศษ14ส่วน5คูณกับเศษ8ส่วน8นั่นเองครับเวลาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับแล้วก็วงเล็บปิดครับ เท่ากับครับมาดูตัวในวงเล็บหน้าก่อนนะครับ นำ35คูณกับ5นะครับจะได้ตัวบนและ นำ8คูณกับ5จะได้ตัวล่างครับจะได้เท่ากับเศษ175ส่วน40นะครับบวกกับ ตัวด้านหลังครับในวงเล็บด้านหลังครับให้นำตัว14ไปคูณกับ8นะครับ ตัวส่วนก็ นำเลข5ไปคูณกับเลข8นะครับก็จะได้ว่าเศษ112ส่วน40สังเกตว่าตัวส่วนเราเท่ากันแล้วใช่ไหมครับให้เรานำตัวเศษมาบวกกันได้เลยครับโดยที่ตัวส่วนยังคงเขียนเหมือนเดิมเพียงตัวเดียวนะครับ เท่ากับ175บวกกับ112ก็จะได้เท่ากับเศษ287ส่วน40ครับ ตรงนี้ยังอยู่ในรูปของเศษเกินนะครับเราต้องทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละครับโดยวิธีการหารนะครับหารยาวนั่นเองครับ ก็จะได้ว่านะครับเท่ากับ7เศษ7ส่วน40นั่นเองครับดังนั้นข้อนี้จะมีคำตอบเท่ากับ7เศษ7ส่วน40ครับ เรามาสรุปบทเรียนกันหน่อยนะครับ เขาบอกว่าการบวกจำนวนคละนะครับเหมือนกับการบวกเศษส่วนนะครับมีวิธีทำนะครับด้วยกัน2วิธีนะครับก็คือทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนก็ได้นะครับหรือแยกจำนวนนับกับเศษส่วนออกจากกันนะครับแล้วแต่นักเรียนจะถนัดวิธีไหนนะครับ วันนี้นะครับครูเก่งขอลาไปก่อนนะครับค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะครับสวัสดีครับ